สวัสดีครับนี่ตาไหมพาลุยครับมื้อนี้เลี้ยงส่งน้องกลับบ้านนะครับ กลับบ้านนี้โควิดเนาะเห็นไหม ว่าอยู่ครบแท็กแล้ว ไม่เฮ็ดเลี้ยงส่งน้องกลับบ้าน ครับครบแท็กครับครบแท็กก็มีลาบหมูย่างหมูธรรมดานี่แหละครับ นี่ครับกำลังย่างกำลังอันนี้โอ้นี่ครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ อันเฮ็ดหมูกินบ่ปานใดครับนี่ครับคือช็อตเด็ดของตาไหมครับ ครับแต่งขันหาครับอย่ารอยาสูบ แต่งขันหา ผูกคอต่อแขนน้องเอิ้นขวัญน้องให้น้องกลับบ้านไปให้น้องมีโชคมีชัย ให้น้องมีโชคมีลาภเนาะเจริญ รุ่งเรืองก้าวหน้าคือให้มันหมานคือก็อยู่นี่แหละครับน้องเขาก็หมานหลายเติบอยู่ เขาก็บอกว่าหมานหลายเติบหมานคัก อย่างเงินปีสุอิ่มเงินหยังแบบบ่ต้องฟ้องร้องกันครับนายจ้างจัดให้ มีคิวบูธครับคิวบูธเยซูครับ ครับทำไมจัดให้ครับ ทำไมเสียสละผ้าขาวม้าอีเมียให้มาครับ ผ้าขาวม้าผืนใหม่ให้มาสองผืนเลยเสียสละเฮ็ดมันหาฝ้ายหาหยังบ่ได้ เทียนนี่ก็หายากยากครับธูปก็หายาก ทำไมก็เลยได้เอาฝ้าย เอาได้ ตำผ้าอีแม่น่ะ ฟุยๆออกครับนี่ครับตัดแล้วก็ฟุยๆออกมาเฮ็ด ผูกคอต่อแขนน้อง แต่ก็รู้สึกว่าแรงงานไทยสิมาหลายคนอยู่ครับ ว่าน้องก็ฮู้จักคนหลายน้องก็ย้ายมาจากหม่องทางอื่นมาอยู่นี่ก็หมู่พวกก็สินำมาสินะครับหลายก็รอเบิ่งเอาครับว่าสิหลายปานใดแต่ก็ขออนุญาตเขาอยู่ เพราะว่ามันเป็นช่วงขออนุญาตเขาเพราะว่ามันเป็นช่วงไอ้อิหยังก็ เพิ่นอิหยัง เคอร์ฟิว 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 เคอร์ฟิวครับผมไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะครับเนาะ ครับผม
ไปยัง
บรรยากาศก็กินเบียร์กันธรรมดาครับ
ไปนอนจะเพิ่งชั่วโมงไปเอาเมื่อกี้ก็สั่งกลับมาก่อน
หมู่พวกก็เพิ่งเดินทางมา
ครับ
นี่ครับ พี่น้องมาทางไหนเนาะ
อยู่ในห้องน้ำไปนอน
ไอ้มาตาไอ้โมชาบยศฟัดครับ
โอเค
ปากาโด
นี่ครับนี่เจ้าภาพเจ้าภาพส่งกลับบ้านครับบักจอยซ่าสีกระตึกนะครับ น้องไส้ละ <laughs> ส่งน้องกลับบ้านนี่มาทางไหนครับมาน้ำกันบ่
มานำกันครับ
จังหวัดใดไอ้
บึงกาฬครับ
บึงกาฬเจ้า
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
เบิ่งเอาครับกาฬสินธุ์บึงกาฬครับ
มีผู้เดียวนะครับกาฬสินธุ์
นี่นะทำไมโคราชเด้อทำไม ครับเบิ่งเอาครับกับเขาวเลี้ยงกันธรรมดานี่แหละครับพี่น้อง
โอ้ยแซ่บครับแซ่บ
ฝากเบิ่งเอาช่องตาไหมพาลุยล่ะ พิมพ์เข้าไปโหลด
ครับผม
เบาใช่ครับผู้อยู่เบื้องหลังครับลงครัวครับตาไหมครับ นี่ครับอยู่ต่ออีกหลายปีอยู่ครับสู้ๆไป ผมอาหารพร้อมเสิร์ฟครับย่างหมู สู้ๆไป ใหม่ก็กินใหม่แล้วไปบอก มีเหตุแค่สองคน มาหาไปใส่ ตะเลียตนนะครับเนาะพี่น้องเบิ่งเอาครับ สิได้กลับบ้านก็บ่ได้กลับครับ ตะเลียตนตะเลียตนเขาลอยเฮ็ดงานแต่ว่าก็อยู่ต่อก็ได้เงินต่อแหละครับพี่น้อง
มาน้ำเนี่ยตลอดเลย
นี่ละเพิ่นว่าสิได้กลับพร้อมกันกับน้องน้องเพิ่นนี่ก็บ่ได้กลับพร้อมกัน เพราะว่า เพิ่นใส่หัว
เขาครบแท้เขาได้กลับเขาบ่ครบแท้อยากกลับยัง
เพิ่นใส่หัวเพิ่นใส่หัว ให้ลูกพี่ไปเดินเรื่องให้ลูกพี่ก็เลยกักไปซะ <laughs> เห็นงานดีหลายเขาก็เลยเอาไว้
ผมเบิ่งกับหัวว่ามันมีน้ำมันเพราะว่าหมูที่เขามาส่ง
เอาเงินเขาไปหลาย
เดี๋ยว2 ทุ่มทำไมก็จะให้ผูกคอต่อแขนน้องเพราะทำไมห่อนทำไมก็เฮ็ดกับข้าวให้กินแล้ว ครับน้ำผลไม้ เพราะว่าพวกทีมงานเฮ็ดงานอยู่กับท่านได้มา
ราคาสูง
ช่วงนึงก็รีดนมวัวอยู่ในคอกว่าบุ่มๆอยู่พุ่นครับ
หมู
กับแม่พัน
ประมาณ 30
ก็ กินกันล่อหมูล่อพวกไปครับ
โควิดค่าปุ๊บมันได้จ่องตัวให้ได้
ทำไมอาบน้ำแล้วครับอาบแล้วพร้อมแล้ว มา2 ทุ่ม มา2 ทุ่มสิผูกแขนแล้วคงอีกพ่อแม่นแหละครับไปเดือนเวลาเพราะว่าทีมงานรีดนมวัวท่านได้แล้ว รอทีมงานนมวัวอยู่ ทั้งจะได้เฮ็ดพิธีเฮ็ดหยัง ข้อต่อแขนให้น้อง นี่
โอ้ยกับแกเรา คุย
ปรึกษากันนะครับปรึกษากันยังเงินยังคำว่าได้จักบาทจักบาทที่สุอิ่ม
มันก่อนหลาย
เงินเนาะ
แอมห้องมันบ่ได้ยิน
ผู้เฒ่าก่อน
ผู้เฒ่าก่อนครับเพิ่นมัน
ผู้เฒ่าเส้นใหญ่กว่า
เอาผู้โส ครับผม
เอาเลย เรียบแล้ว ครับนี่นะครับเลี้ยงส่งน้องกลับบ้าน คอต่อแขนคือตอนมาแหละครับ ตอนกลับก็ต้องผูกมาคนเฒ่ามา
ตอนกลับก็ต้องอวยพร ตอนมาก็อวยพร
เมื่อวัน
เอาใส่มือเอาใส่มือเอาใส่มือ
มัน
เขาบอกดีอะไรดีๆบอกว่าจะเนาะ เป็นผู้อาวุโสได้เส้นใหญ่ก็มูนั่น
เดินทางปลอดภัย
กันทางบ้านก็ให้หมานคนอยู่ก็อยู่ก็ให้มีสุขมีหมานกันคนผูกก็มีสุขมีหมาน
วันที่เท่าไหร่ได้31
30ครับวันที่หนึ่งแล้ว
เรียนออกวันที่หนึ่งเด็ก
เลขกับแบบเลขอยู่เนี่ยแล้ว
ผมเข้าใจ
ซื้อที่บ้าน
จอยอยู่
เดี๋ยวมีแต่ใจกับว่าเป็นหยัง
ใจสงกรานต์
สุขภาพแข็งแรง
ครับเอาครับ ตามประเพณีครับ มากับผูกกลับกับผูก ไปฮอดบ้านกับผูกยิก
มีลูกมีไข่
บ่มีให้
เรื่องเขาเลิกงานบ่พร้อมกัน
เออเลิกงานมาพร้อมกันก็เอาซ้ำนี่ไปก่อนผู้มาที่หลัง
ครับ
แล้วครับได้ผ่าเข้ามาอีแม่
ไปกันเลยไปกันเลย
กลับมาซอยกันก็ได้เออจับมือน้องกัน
จับมือน้องกัน
ผู้ยายไม่ได้พยายามกับพวกผมน้องผมน้อง ตาม
มาเข้าไป
รวยทั้งคนผูก
จับมือกันก็
ลำรวยทั้งคนกลับ
มาต้องกันมา
เมื่อวานนี้
คนอยู่ก็สู้ต่อแค่ต้องกันเอา
เอาคนละเส้นเลยคนละเส้นเลยคนละเส้นเลยคนละเส้นคนละเส้นเพราะว่าได้มันบ่หลาย แกเอ้ยมาเด้อเห็นล่ะ
เออให้โทรนอกก่อนก็ได้เข้าห้องดอก
เส้นเดียวนะเออเส้นเดียวเพราะว่าได้มัน
แล้ว
ฟันจนตาลีอยู่เลย
มันบอกธุระกันอยู่
มาเด้อสันเด้อ จะไปเฮ็ดให้มันเจริญ
เอาเป้มามัดมือมัดแขน
นี่นะครับ มหาโนดคนต่อไป ไม่ได้ครับ
เสียเป้เนี่ยปล่อยผมยาวจับบ่ได้เลย
หอจะวางโทรบอกไปบ่ถึงที่บ้าน
เดี๋ยวว่าผมจะปลากระโดด ดูแค่ไม่เคยข้อไหม
จำได้ครับจำได้ ก็เรื่องเขาเสียแล้วเขาตกใจ
ไม่ได้ล็อกเด้อ
โอเค
ถ้าออกไปข้างนั้นครับล็อกคล้องไว้ที่
สู้กับสู้ต่อแล้ว
คล้องไว้
สวัสดีครับ
เบิดแล้ว
เขาได้สันแหด้วยมั้ยนี่ เขาได้สันแหด้วยเหรอ
โทรศัพท์ผู้ใดล่ะฮะ
โทรศัพท์ของเพื่อน
ไปเกี่ยวผูกแขนใช่ไหม
มันต้องได้เสียหลายเลย2,000เลย
แกะ
บ่มีเงินเนาะ
ใครเนี่ย
ฮะ
ใครเนี่ย รหัสเดียวกัน
อย่าสั่นอย่าสั่น
รหัสตัวใด
มา
ชื่อบุญละชื่อบุญละ
เอาสุด
ขออย่างเดียวครับ งับไว้
ประทัดใหญ่ประทัดใหญ่บัดนี้หนักก็มูได้ดิ
แย่ คนสีดา
โอ้ยบ้าน
บ้านเด้อเด้อ
บ้านนี้แห้งนี่ละ
กลับบ้านกลับซองกันดี ปลอดภัยเด้อ
เอาสารมีตัวเลขอยู่บ่
บ่
โอ้ท่านหลุดแล้ว
สุขสันต์ S U
สลับกันอยู่นี่
สองคนสลับกันอยู่
ครับคนถึงจังหวะ
SUKSAN เออกูกันนี่ตัว
ได้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวะครับถึงช่วงโควิด ทำการเกี่ยวกับหายาก
ง่ายเด้อครับ
ทำการเกี่ยวกับหากันยาก
เมื่อไทยบ้านไปหาเรียนอยู่บ้าน ถ่ายอยู่บ้านพร้อมกัน
SUK
มันจะไปจังไหนมาไหนก็ไม่เห็นเจ้าเลย
มันออกไปได้นายจ้างกันบ่ให้อยากให้ออกไปใส่
เอ้าคือเห็นหน้ากู
ไทย
ดู
ไทยผู้ใดอยู่
ไทยแช่เอาใจจะ
ไปยังไง สูงออกไปมันทั่วบ้าน
มันก็
ทั่วกัน
มันบ่อยากออกมาว่า
เป้เข้ามาละ
เอา14 นาทีได้คลิป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว สันไม่ได้คนเดี๋ยวเป้ไม่อยู่ทั้งนี้มันยอดแสงมันยอดแสง
มันเดือดร้อนให้เนี่ย
ข้าพี่น้องมึงก็บอกให้พี่ให้ยายเนี่ยไปยัง
บ่ให้
ยาเฝ้าตัวไปมัดแขนก่อน
จะเล่นได้เด้อ
โอ้ยทำไมเขาฟังน้ำบ่
บอกกูก็บ่มีเงิน
ไปจำมันซึ่งได้มาดี
แขนก่อนมาถูก
ของกูอยู่รับต่อ
ไปต่อน่ะไป
ผมเอาไก่ไปฝากผมบ่ได้
ทายไปหยุดไป
บ่ค่อยบ่อยู่แล้ว
ครับ
เมื่อบ้านแล้ว
เอาครับพี่น้องครับเบิ่งเอา
ถ่ายไปรถ15 นาทีก็ได้บ่เป็นหยัง
เอาไม่สามารถ
ลงได้คือเอา เจ้าก็ไปตัดต่อตัว
ต่อบ่ได้ พันผักหน่อย
โอ้ยโหลดแอปมาก็ได้แล้ว
โหลดแล้วโหลดแล้ว
เฮ็ดบ่เป็นเนาะเจ้า
โหลดได้ยังไงแต่ขี้แกนแล้ว
เอาใส่
เดี๋ยวเขายังไม่ได้พูด
มีแต่ควันมาเลยภาคเหนือบ่นี่มีแต่ควัน
หน้าหนาวหน้าหนาว
หนาวหนาว
มือตะไม้บังกล้องเบิดเลยเมื่อกี้เลยแขนตะไม้
ใช่ไป
ไอ้บักแสงอะท้ายให้
เรียกไป
เอาแสงไปไทย
เรียกผู้ใดบ่ได้ผูก
บ่จับมาจับหน้ากล้องจับ
เรียกผู้ใดบ่ได้ผูก
อย่าไปจับ
เร็วใช่เร็วใช่
อยู่บ้าน
หมอทำมาผูกด้วยหมอทำหมอทำมีวิธีให้เรา
คนละอย่างเราร่วมกัน
หมอทำมีแต่สิเป่าหัวอย่างเดียวนี่มันเป็นของเรียนเด้
ผมเข่ากองแน่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิให้
มีอย่างเราไปร่วมกันร่วมกันมันเป็นตลาด
เรียก บ้างผมผูกแขน
อ๋อทำไมครับครับงานทำไมครับ
ตลาดเงาเลย
อ่ะ
ที่ได้ความรู้เพิ่มก็ไปกลับบ้านไปก็ได้เรียนรู้
เขามาอีเมีย
ได้ประสบการณ์อยู่
ครับเพลงเขาว่าพาเขามาซับน้ำตาหากว่ามันไหลอ่ะ
ตะไม้อยากกล้องนั่นตะไม้กัน
เออเอาไปเถอะ
อยู่เรา
ครับ
ก็ได้เมื่อแล้ว
ครับเตาผูกยังเตา
เอาไม่ใส่เอาทางก่อนเอาทางก่อนไม่กดใส่อยู่หันมากล้องยิ้ม
ครับ
เครียดเครียดเครียดคลิปนี้
อยู่กันว่ากี่ชีวิตดอกครับ แต่ว่าก็เอื้อนๆกันมาเอาผู้ใดอยู่ไกลก็มา
แขนตะไม้บังกล้องเมื่อกี้ลุกนะ
บอกให้ไหนไปของหน้าหมด
อืมว่าเนื้อชื่อคนอื่นไทยว่าติดเอาชื่อเจ้าของติดผู้เดียวอ่ะ
ใส่เลย
เอา
ถ้ากันเปลี่ยนเบอร์ไม่แล้วก็
พี่น้องเขากำลังมาอีกครับ
ติดต่อกันเด้
เพราะว่ามันได้เวลาทำไมก็เลยต้อง
นี่ดิ
ให้ทายให้มัดผูกแขนกันก่อน
ท่านได้ทายจากลูกจน
เอาไทยหยังไทยงอนต่อคน
ว่ายังจะมาให้เงยหน้าอยู่เนี่ย
หมอทำใส่ไรก็หมอทำถูกจัก500หมอทำอ่ะ
หมอทำผูกไรอะไรให้กดนี้
ถูกไรบ่หมอทำบ่
จะไม่ใจเย็นเด้อเดี๋ยว
ไปแล้วให้หมอทำต่อเห็นเนาะ
ของผู้สืบต่อ
ไปบ้านเท่ากับมันจะเริ่มก้าวหน้าขึ้นไปมันหมาน
จะไม่เบิ่งกล้อง
เมื่อมันนะ
ขี้เดียดท่าดิ
อยู่บ้าน
ขี้เดียดท่าดิ
ผมมาเนี่ยมาเป็นลูกน้องก็เมื่อยเป็นหัวหน้า
เป็นหัวหน้าเป็นที่เขาเดินหมานเด้ออ่ะ
โอ้ยปองปองปอง
นี่ครับมันเลิกงานเราพร้อมกันครับพี่น้อง
สมัย
ได้สำนีครับ เดี๋ยวผู้มาที่หลังไข่ผูกที่หลังครับแล้วทำไมขอจบคลิปไว้สำนีกันครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนในด้วยครับเด้อช่องทำไมพาลุยครับ สวัสดีครับครับไล่ต่อไปครับไล่ต่อไปครับจะได้กลับบ้านครับ
นั่งน้ำเนี้ย
ครับ